ในช่วงนี้คงไม่มีเกมไหนที่จะร้อนแรงไปกว่า Black Myth Wukong เกมแอคชั่นผจญภัยที่ใช้เรื่องราวของเฮ่งเจียหรือว่าซุนหงอคง หนึ่งในตัวเอกจากไซอิ๋ววรรณกรรมอมตะของประเทศจีนนำมาตีความใหม่ แล้วก็ถ่ายทอดออกมาในรูปแบบวิดีโอเกม ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Black Myth Wukong คือทีมพัฒนาจากสตูดิโออินดี้ชื่อว่า Game Science ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 2014 โดยอดีตพนักงาน 7 คนจากบริษัท Tencent ที่มีความมุ่งมั่นในการสร้างเกมคุณภาพสูง และเนื้อเรื่องลึกซึ้งที่สะท้อนวัฒนธรรมจีน โดยผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาก็คือการมีส่วนร่วมในการพัฒนาเกมออนไลน์อย่าง Asura Online ซึ่งเป็นคนละเกมกับผลงานเกมของทีมไทยในชื่อ Asura ในช่วงนั้นตลาดเกมในประเทศจีน มุ่งเน้นการพัฒนาเกมมือถือในรูปแบบ Free to Play กันหมด ซึ่งทีมงาน Game Science ก็เดินตามแนวทางดังกล่าวด้วยเช่นกัน ผลงานแรกของพวกเขาก็คือ 100 Heroes เกมมือถืองานภาพ 2 มิติที่ปล่อยให้เล่นในปี 2015 ก่อนจะตามมาด้วยเกมที่มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดกับผลงานเกมที่มีชื่อว่า Art of War Red Tides เกมแนว RTS วางแผนการรบเล่นฟรี ที่ลงให้กับระบบมือถือและก็ PC ซึ่งตอนนี้ยังมีให้เล่นบน Steam ทั้งสองเกมถือเป็นผลงานระดับกลางๆ ไม่ได้ถูกพูดถึงและก็เป็นกระแสสักเท่าไหร่ในหมู่เกมเมอร์ แต่อย่างไรก็ตาม รายได้ที่ได้จากผลงานเกม 2 ชิ้นแรก ก็ทำให้ทางทีมงานตัดสินใจได้ว่าจะยกระดับผลงานภายในค่ายของตนเอง แต่ติดปัญหาใหญ่สำคัญอย่างที่บอกในข้างต้น ตลาดเกมของประเทศจีนในตอนนั้น เรียกได้ว่าเน้นไปที่การพัฒนาเกมมือถือกันเพียงอย่างเดียว ไม่มีค่ายไหนกล้าแบกความเสี่ยงพัฒนาเกม Triple A หยางชี หนึ่งในผู้ก่อตั้งของทีม ลุกขึ้นมาปลุกใจคนอื่นๆ แล้วก็บอกว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างเกมในฝัน เป็นผลงานแบบที่เราอยากจะทำกันมาตลอด แต่ไม่มีโอกาส หรือไม่มีใครในวงการเกมจีนกล้าทำกันเสียที ลานเหวยยี่ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของ Game Science เปิดเผยผ่านบทสัมภาษณ์ไว้ว่า สุดท้ายแล้ว พวกเขาคิดว่าการพัฒนาเกม Triple A ถือเป็นการเดิมพันที่น่าเสี่ยง เพราะในตอนนี้มีผู้ใช้งาน Steam ในประเทศจีนมากกว่าในสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นมีผู้เล่น Grand Theft Auto บน Steam มากกว่า 1 ล้านคนแล้วในประเทศจีน เราก็เลยรู้สึกตัวกันว่า ตลาดเกมพรีเมียมในจีนกำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว ตัวเลขไม่ได้โกหก ยอดผู้ใช้งานของ Steam ในจีนนั้นสูงมาโดยตลอด แต่ก็อย่างที่บอกไป แม้หลายค่ายจะจับตามองเนื้อปลาชิ้นนี้ แต่ตลาดเกมจีนก็ยังไม่มีผู้กล้าที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคใหญ่ แบกรับความเสี่ยง และก็ถางป่าไปตามหาฝัน เฟิงจี้ CEO แล้วก็ผู้ก่อตั้ง Game Science ได้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า 8 ปีก่อนเราเชื่อมั่นกันว่า ตลาดเกม single player ในประเทศจีนมันมีอยู่จริง และไม่ใช่แค่นั้น มันจะเป็นตลาดที่ใหญ่มากด้วย เมื่อเรามองเทียบกับสื่อบันเทิงอื่นๆ เช่นภาพยนตร์ในช่วงปีที่ผ่านมา เอาแค่ดูข้อมูลง่ายๆ เราจะเห็นว่ามีหนังฮิตจากประเทศจีนเพิ่มขึ้นอยู่มากๆ และในช่วงปี 2016 เราเห็นมูลค่าตลาดเกม single player ในอเมริกาอยู่ที่ 10,000 ล้านเหรียญ ญี่ปุ่นจะอยู่ที่ราวๆ 5,000 ล้านเหรียญ ส่วนยุโรปกับอเมริกาจะน้อยกว่าอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญ ณ ตอนนั้นผมเชื่อมั่นมาก ๆ ว่าภายใน 10 หรือ 15 ปี ตลาดเกม single player ของจีนจะโตแซงตลาดในประเทศญี่ปุ่น และเมื่อลงหลักปักฐาน ตัดสินใจลงมือจะพัฒนาเกมระดับ Triple A กันแบบจริงจัง ทีมงานจาก 7 ชีวิตก็ค่อยๆ ถูกขยายเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ก่อนที่สมาชิกในทีมจะเริ่มลงมือศึกษาการสร้างเกมโดยการใช้ Unreal Engine 4 Engine พัฒนาเกมชื่อดังที่ใช้สร้างเกมระดับโลกมาแล้วมากมาย แล้วทำไมต้องเป็นหงอคง หรือว่าเฮ่งเจีย ตัวเอกจากนิยายไซอิ๋วเฟิงจี้กล่าวไปเพิ่มเติมว่า เมื่อพวกเราตัดสินใจนั่งเลือกธีมสำหรับเป็นแก่นหลักของเกมไซอิ๋วถูกหยิบยกขึ้นมาทันที เราเลยไม่รู้สึกว่ามันเป็นวรรณกรรมโบราณหรือตกยุคแบบที่บางคนว่ากัน เราตื่นเต้นกับธีมนี้ และเราเชื่อมั่นว่าเรื่องเล่าของจีนหรือว่าความแฟนตาซีจากตะวันออกยังมีศักยภาพมากพอ เฟิงจี้ ผู้เป็นโปรดิวเซอร์หลักของเกมวูคองเล่าเอาไว้ด้วยว่า ตัวเขาเองได้รับอิทธิพลจากพ่อหลายอย่าง เขาศึกษาการวาดภาพโบราณของจีนตั้งแต่อายุ 5 ขวบ พอเริ่มขึ้นชั้นมัธยมปลาย ก็หลงใหลในผลงานภาพยนตร์ Star Wars แล้วก็เข้าไปศึกษาในสถาบันศิลปะจีนที่หางโจว และแน่นอนว่าสำนักงานใหญ่ของทีมงาน Game Science ก็ตั้งอยู่ที่เมืองหางโจวในมณฑลเจ้อเจียง เพราะนี่เป็นที่ที่คุณเฟิงจีศึกษาและก็ใช้ชีวิตอยู่มาหลายปีจนชื่นชอบ แน่นอนว่านอกจากจะมีงบ มีความกล้า มีฝีมือ อีกหนึ่งสิ่งที่เป็นช่วงเวลาเหมาะสมของวูคองก็คือเทคโนโลยี เพราะว่าการพัฒนาเกมระดับ Triple A นั้นจะใช้งบประมาณและก็ทรัพยากรน้อยลงมามากๆ หากเทียบกับช่วงต้นยุค 2000 ขณะเดียวกัน วัฒนธรรมการทำงานของที่นี่ก็ไม่เหมือนใคร เวลาเริ่มงานคือบ่าย2โมง และไม่มีการกำหนดว่าจะต้องกลับเวลาไหน สไตล์การทำงานก็คือเสร็จเมื่อไหร่กลับเมื่อนั้น หรืออยากกลับก่อนหรือจะเอางานกลับไปทำที่บ้านก็ตามใจแล้วแต่ตัวพนักงาน ทีมงานเล่าว่าพนักงานในทีมก็เลยชินกับการนอนกลางวัน แล้วก็มาทำงานกลางคืน โดยส่วนใหญ่แล้วก็เลยเลิกกันกันช่วง4ทุ่ม บางคนก็ทำกันถึงเที่ยงคืน แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะ และแล้วในปี 2020 พวกเขาก็เปิดตัวโปรเจกต์ Black Myth Wukong จนกลายเป็นไวรัลทันที โดยกราฟิกอันน่าทึ่งจาก Unreal Engine และการนำเสนอ gameplay ที่ผสมผสานการต่อสู้และก็ตำนานพื้นบ้านของจีนเข้าไว้ด้วยกัน Black Myth Wukong เริ่มต้นพัฒนาในปี 2018 ส่วนตัว demo ใน trailer ที่ถูกโชว์ไปทั่วโลกตอนปี 2020 นั้น เป็นผลงานที่ทีมงานทำงานกันอย่างหนักกว่า 6 เดือนเต็มๆ นับเฉพาะแค่ตัว trailer นี้ พวกเขาลงทุนสร้าง demo ฉากดังกล่าว แล้วก็ทำ trailer ขึ้นมาหลาย ๆ แบบ คุณจาง ผู้รับตำแหน่ง game designer ของเกมวูคองเล่าไว้ว่า ตอนที่ trailer เวอร์ชันแรกถูกฉายในห้องประชุม ทุกคนในห้องก็เงียบกริบไม่มีเสียงตอบรับ เขารู้ได้ทันทีว่า trailer ดังกล่าวถือเป็นผลงานที่ใช้ไม่ได้คำขวัญของทีม Game Science คือ การสร้างเกมที่ตัวเราเองก็ประทับใจ งานที่เราทำยังทำให้ตัวเราเองตื่นเต้นไม่ได้ ผู้เล่นคนอื่นๆ ก็คงไม่ประทับใจเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตาม แม้วิดีโอ trailer ตัวแรกจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ส่งให้ชื่อของ Black Myth Wukong เข้าไปอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คน แต่การเป็นเกม Triple A เกมแรกจากประเทศจีนก็ส่งผลให้ตัวเกมถูกจับตามองเป็นพิเศษ และก็ตามมาด้วยข้อครหาและก็ดราม่ามากมาย ที่ตัวเกมถูกโจมตีมากที่สุดในช่วงแรก ก็คือการถูกหาว่านี่เป็นเกมปลอม เป็นโครงการลวงโลก ไม่มีทางเป็นผลงานเกมที่เล่นได้จริงอย่างแน่นอน แต่กาลเวลาผ่านพ้นไปจนเข้าวันที่ 20 สิงหาคมปี 2024 เรื่องราวดราม่าทั้งหมดก็กลายเป็นเพียงแค่ความหลังจากอดีต ความสำเร็จของ Black Myth Wukong ทำให้ Game Science กลายเป็นที่จับตามองในระดับโลก และเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าอุตสาหกรรมเกมของจีน สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่เทียบเท่ากับเกมระดับ Triple A จากตะวันตกได้ Black Myth Wukong ทำยอดขายทะลุ 10 ล้านชุด หลังการวางจำหน่ายเพียงแค่ 3 วัน นับเป็นหนึ่งในเกม Single Player ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเกมหนึ่งในท้องตลาด ตัวเลขจากนักวิเคราะห์ระบุว่ายอดขายกว่า 90%มาจากเกมเมอร์ในประเทศจีน ยิ่งตอกย้ำว่าทีมงาน Game Science อ่านเกมได้ถูกต้อง ดึงความสนใจจากเกมเมอร์ประเทศตัวเองได้ตามความตั้งใจ แถมพ่วงความสำเร็จในตลาดสากลอย่างล้นหลาม Game Science ได้กลายเป็นตัวแทนในการย่ำเท้าก้าวแรก เดินหน้าเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมเกมของจีน เป็นรอยเท้าที่ไม่อาจลบล้าง และมีหลายทีมจากจีนที่พร้อมเดินตามในอนาคตอย่างแน่นอน